สวัสดีกันด้วยนะครับ เราจะมาลองเล่นทีม juventus ฟูลทีมมันเอง ถึงทีมผมอาจจะดูไม่แพงมากสักเท่าไหร่นะ แต่รับรองคุณภาพสำหรับคนงบน้อยก็เล่นฟูลทีม juventus เลย แม่งโหดจริง นี่ดูแท็กติกนี่นะ โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอ้โหติดครับมาอยู่ป็อกบา ป็อกบาเล่นท่าไปทีหนึ่งป็อกบาเลี้ยงต่อมาให้เกียร์ซ่าเกียร์ซ่ายังไง เลี้ยงมาจ่ายคืนให้กับแมคเคนนี่ ป็อกบา ป็อกบายังไงเห็นเพื่อนจากวันนี้ยกมาให้วาราวิชจับบอลหนึ่งที่ก็ยิงยูโรช็อตโอ้โหแต่ไปติดโกเซฟ มาวาราวิชเลี้ยงไป เลี้ยงมาเลี้ยงอยู่อย่างนั้นแหละเลี้ยงโอ้โหแต่ติดโอเคอยู่ได้อยู่วาราวิชมาราบิโอเห็นเพื่อนดีมาเรียมาแล้วดีมาเรียยังไงจ่ายคืนวาราวิชเรียบร้อยครับโอ้โห คมจริงๆครับวาราวิช จังหวะเมื่อกี้ยังยิงไม่เข้าเลยนะครับจังหวะนี้เข้าเรียบร้อย โอ้โหคู่ต่อสู้ก็มาเหมือนกันนะยังไงจังหวะนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมา แต่ติดราบิโอ ราบิโอจ่ายมาดิมาเรียต่อ ดิมาเรียยังไงดิมาเรียโอ้โหแต่ไปจ่ายติดอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไร ดิมาเรียมาแมคเคนนี่ แมคเคนนี่ดีวาราวิชมีความแข็งแกร่งเหลือเกินเกียร์ซ้ำจ่ายคืนวาราวิชจ่ายคืนกันมาจ่ายคืนกันไปแล้วยิงกันอยู่2คน ราบิโอยังไงยิงไหมไม่ยิงโอ้โหให้วาราโฮวิชครับใจดีซะเหลือเกิน มันมากเลยทุกคนทีมนี้จ่ายกันไปจ่ายกันมานี่ดูแนวรับของเราเบียดจนกระเด็นนะครับ มาเกียร์ซ่าติดเครื่องแล้วจังหวะนี้เกียร์ซ่า ติดเครื่องเลี้ยงไปเลี้ยงมาเกียร์ซ่าเห็นเพื่อนมาป็อกบา ป็อกบาจ่ายคืนวาราวิชยังไงยิงไหมไม่ยิงให้ป็อกบายิงง่ายๆเข้าไป โอ้โห 3-0 แล้วนะทุกคน มา ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ยอมครับมายังไงแต่ติดเบรเมอร์ของเรา อยากสวนไหมไม่สวนนี่มาลูกสูตรของผมลูกสูตรเขียซ่าจ่ายยัดมานี่ รูกานี่ดีมาเลยเห็นเพื่อนเบรเมอร์เรียบร้อยครับโอ้โหล้ำไม่ล้ำไม่รู้แต่เข้าไปแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงเล่นน้ำมันมากเลยยูเวนตุสทีมนี้ สำหรับคนงบน้อย ใช้วาราวิชปีไหนก็ได้ อ้าวโหออกเลยเหรอเนี่ยโอ้โห เล่นจนทีมตรงข้ามออกครับทุกคนคิดเอา และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีมฟูลยูเวนตุสถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ